สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อน มื้อนี้แพรวาสิล้างเห็ดให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ เห็ด 60 บาทพี่น้อง ได้อย่างหลาย ถ้าว่าเป็นโลนี่บ่ได้กินดอกพี่น้องจ๋า เห็ดปวกจิกจ้ะ เห็ดปวกจิก เห็ดปวกน้อย อันแพรวาสิตั้งกล้องล้างให้เบิ่งจ้ะ เห็ด 60 บาทพี่น้อง หลายๆ อีหลีเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ เห็ด 60 บาทพี่น้องจ๋า แพรวาสิให้เบิ่งเลยจ้ะ เห็ด 60 บาทนี่หลายคักอีหลีสำหรับแพรวาว่านะ ถ้าไปซื้อเป็นโลบ่ได้กินดอกจ้ะนี่ อันนี้คือเจ้าประจำ อันแม่แพรวจ้ะ แม่น้องแพรว แล้วเพิ่นสิ ถ้ามีสิเพิ่นสิมาให้ประจำซุปี แพรวาสิสั่งไว้เลยว่าเอามาให้แหน่ เพิ่นได้จักถุงนี่ล่ะ เพิ่นเหลือมาให้สองถุง ก็เลยสั่งเพิ่นไว้ว่าถ้าบ่หนาวบ่ต้องไปขายหม่องอื่นดอกเด้อ มาขายกะโลด ได้จักถุงก็เอา เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวมักกินนะพี่น้องจ๋า 60 บาทได้หลายๆ อีหลีเด้ ปวกจิก 60 บาทพี่น้องเอ้ย หลายคัก แพรวาสิมักสั่งเพิ่นจั่งซี้ล่ะนี่ สั่งเพิ่นไว้เลย นี่ก็สั่งไว้แล้วจ้ะ นี่ก็สั่งเพิ่นไว้แล้วจ้ะ สั่งเพิ่นว่า ถ้าได้อีกเอามาให้เด้อ ว่าเอามาให้โลดว่า ไงแล้วมากินพี่น้องจ๋า ก็เลยสั่งเพิ่นไว้ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องจ๋า ก็ดอกนอกจุ่มๆ ด้วยนั่น สั่งเพิ่นไว้ คันว่ามื้ออื่นอันได้อีก จักมีจักถุง ห้าหกถุง 10 ถุงก็มาโลด แพรวาว่าจั่งซี้ล่ะ เพิ่นเฮ็ดถุงละ 30 บาทพี่น้องจ๋า ตลาดนัดบ่ได้กินดอกจ้ะ อันมื้อนั้นแพรวาไปตลาดนัด เห็ดปวกใหญ่ประมาณจักหกเจ็ดดอกนี่ล่ะ 150 พะนะ 150 ก็ถุงละ 100 มันมีอยู่สามสี่ถุงนะ มีถุงละ 100 กับถุงละ 50 150 ถุง 150 ประมาณจัก ได้บ่หลายดอกจ้ะ ประมาณจักส่ำนี่ล่ะ จัก 30 บาทของอันเพิ่นนี่ล่ะ เห็ดกำลังออกพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกเฒ่า เห็ดปวกอัน มีแต่ดอกจุ่มๆ พี่น้อง ดอกกำลังโผล่ดี มากแฮงแพรวา 30 บาทนี่ เอ้ย 60 บาทได้อย่างหลาย ถุงละ 30 บาท บอกไงบ่ว่าจั่งใดดอกมันได้พอกินพี่น้องจ๋ามันบ่แพงเกินไปนะ แต่ถ้าเราไปซื้อเป็นโลตามตลาดนัดโอ้บ่ได้กินดอกพี่น้องจ๋าแล้วก็บ่ทันเขาเพราะมันแพง โลละ300-400แล้ววะเนาะ กำลังงามกำลังตู กรอบกรอบเลยพี่น้องเปาะเปาะขาเพิ่นน่ะ จับแห้งก็บ่ได้ดอกแตกดอกแตนเบิด มันกรอบ เห็ดอ่อนเห็ดขายาวดีเนาะ เห็ดปวกเขา มันว่าดอกว่า เห็ดปวกน้อยเห็ดปวกจิก เห็ดปวกจิกกำลังออกพี่น้องเอ้ย อันแพรวาก็เห็ดปวกเขาดอเด้ไปจังซี่นี่ พอเดือนเก้าเดือน10ล่ะ ดอกมันพี่น้องจ๋างามๆ ได้เห็ดปวกก็เนาะพี่น้องเนาะทนเบิ่งแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มแพรวาเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าถิ่มอย่าปาแพรวาเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยบอกว่าสุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆจ้ะ ถือสาคนผีบาแพรวาพี่น้อง บางคนก็ว่าแพรวารวยแล้วบ่มาเบิ่งดอกพะนะ พี่น้องเอ้ยแพรวาสิบอกตรงนี้แพรวาบ่แม่นรวยเด้อจ้ะหนี้ล้วนๆจ้ะ หนี้ล้วนๆไม่รู้จะอยู่ไปถึงวันไหน ถ้าบ่ส่งมื้อใดก็คือเขายึดมื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้เห็ดก็ได้ล้างแล้วพี่น้องจ๋า 60 บาทจ้ะพี่น้องจ๋า 60 บาทพอกินแน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งแหน่ มันแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ มีแต่ดอกงามๆ อันนี้เห็ดปวก เห็ดปวกจิกเด้ เขาเอิ้นเห็ดปวกจิกเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดปวกจิกออก กำลังออก มีแต่ดอกงามๆ อยู่จ้ะ แพรวาสะออนอยู่เด้จ้ะพี่น้องจ๋า สะออน แต่ก็บ่แพงเนาะพี่น้อง ราคานี่พอกินเนาะพี่น้องเนาะ ราคานี่พอกินจ้ะ บ่แพง แบบขายแบบบ้านๆ นะพี่น้องจ๋า ถ้าว่าไปซื้อตามตลาดนัดใหญ่ๆ เนาะจ้ะเนาะ คือในอำเภอจั่งซี้ บ่ได้กินดอกจ้ะพี่น้อง 60 บาทนะ ขนาดแพรวาไปเบิ่งเห็ดปวกใหญ่เท่านั้นล่ะ ก็ อันแพรวาไปซื้อตามอันนั้น ไปเบิ่งเห็ดปวกใหญ่นะจ้ะเนาะ หกเจ็ดดอกหนึ่งก็ยัง 100 ถุงละ 100 ถุงละ 150 นะพี่น้องจ๋า อันเห็ดปวกแพรวา เห็ดปวกใหญ่จ้ะ ไหนแต่ว่าจะล้างมาใส่บ้าน ไปล้างใหม่เลยนี่ มันจะขี้ดิน ล้างมา นี่ อันนี้ก็คือกันนี่ ล้างมันออกคักๆ เลย นี่ แม่นบ่ได้นี่ อันเห็ดปวกแพรวาจ้ะ แพรวาเก็บอันแน่อันนั้นน่ะจ้ะ อันเห็ดปวกใหญ่จ้ะ อันแพรวาซื้อเพิ่นว่าเอามาให้มื้อเช้าเนี่ย 60 บาทจ้ะ อันเห็ดปวกใหญ่ที่เพิ่นออกเนาะจ้ะเนาะ ที่เพิ่นออกอันมื้อวานนี่แพรวาเก็บ สิออกเรื่อยๆ จะออกวันละดอกสองดอกนี่ล่ะจ้ะนี่ นี่แหละเห็ดปวกใหญ่ เห็ดปวกน้อย เห็ดปวกใหญ่ มันก็ดอกงามเด้ บ่แม่นว่าดอกบานเด้พี่น้อง ดอก แต่ว่าขานี่กรอบ ขานี่เปาะๆ ขานี่กรอบเปาะดีนะ อันเห็ดปวกใหญ่แพรวาเก็บ สิได้พอดีล่ะ สิได้แกงใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเนี่ยสั่งเพิ่นไว้แล้วจ้ะว่า <coughs> ถ้าเพิ่นได้อีกก็เอามา เอาไว้ให้ได้เลย ได้หกเจ็ดถุง 10 ถุงก็เอาจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้เพิ่นขายถุงละ 30 บาท แพรวาซื้อ 60 บาท 60 บาทเลย แกงหนึ่งอะพี่น้องจ๋า ได้แกงหนึ่งเลยจ้ะ 60 บาทเนี่ย บ่แม่นน้อยเด้นี่จ้ะพี่น้องจ๋า หลายอยู่เด้นี่ 60 บาทก็ได้ หลายอยู่จ้ะเนาะ หลายอยู่ 60 บาทนี่แพรวาว่านะ แต่ว่าถ้าไปซื้อเป็นกิโลก็บ่ได้กินดอกจ้ะพี่น้องจ๋า เห็ดปีนี้จ้ะ ดอกใหญ่บานพอเบื่อใส่กัน เห็ดปวกใหญ่ 60 บาทก็พอกินอยู่ดอกเนาะพี่น้อง ให้แกงหนึ่งพอดีแล้วว่า ดอกเพิ่น ขานี่กรอบๆ เลยพี่น้อง เปาะๆ เลย 60 บาทเนาะ ไปใส่ถุงเข้าตู้ไว้แกง จะมื้อแลงยังสิแกง ไปตลาดไปซื้อผักติ้วมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งแซ่บนะ ใส่ผักติ้วจั่งแซ่บ ไปซื้อผักติ้วมาใส่นะพี่น้องเนาะ จั่งแซ่บเนาะจ้ะเนาะ จ้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบักกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของสาวลาวพากินแพรวาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวาก็ขอให้พบแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใช้หลายๆ ค้าขายง่ายมือ ขอแต่พบความเจริญก้าวหน้าจ้า อย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใช้หลายๆ แล้วก็ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามาเป็นมาส่งกำลังแรงใจให้แพรวาเนาะจ้ะเนาะ กะฮักแพรวาก็ขอให้อย่าข้ามโฆษณาแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็กดไลค์แพรวานะจ้า เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า